สมราคาลูก นางร้ายอันดับหนึ่งอย่างน้องธร ทายาทแม่กิ๊กสุวัจนี หล่อแก้มป่องน่าจุ๊บเชียวละค่ะ เป็นนางร้ายในตำนานยืนหนึ่งแทบจะไม่มีใครมาเขย่าบัลลังก์ได้เลยสำหรับสาวกิ๊กสุวัจนี ละครหลายต่อหลายเรื่องก็ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นค่ะ แฟนละครติดอกติดใจกับลุคเบะปากตาโต แต่สุดท้ายแล้วเธอก็เบรกงานละครไปชั่วคราวละค่ะ แล้วก็ได้ไปสละโสด มีทายาทถึง 3 คน เป็นทั้งลูกสาว ลูกชายที่หน้าตาดีกันยกบ้านเชียวละค่ะ หลังจากที่เธอสละโสดนักแสดงสาวก็ได้หายจากวงการไปสักพักใหญ่เลย เพื่อทำหน้าที่เป็นภรรยาและเตรียมตัวเป็นคุณแม่ที่ดี เมื่อเวลาผ่านไปเกือบ 9 ปี เธอก็เร่งกลับมาฟิตหุ่นและรับงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง เรียกได้ว่าสมใจแฟนๆที่รอชมอยู่เลยล่ะค่ะ แต่ที่พากันแห่โฟกัสหนักมากก็คงจะเป็นน้องธร ลูกชายคนสุดท้องของแม่กิ๊กล่ะค่ะ ที่โตขึ้นมาก็ดูแล้วใช้แววความปัง ในเรื่องของหน้าตาอย่างเต็มที่ หน้าตาดีใครเห็นก็อดอมยิ้มตามในความสดใสของน้องธรไม่ได้ พากันหลงรักน้องธรแบบเต็มหัวใจกันเลยทีเดียวค่ะ